สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราพาเพื่อนๆมาเยี่ยมชมวัดเจ็ดยอดค่ะ วัดเจ็ดยอดนี้ก็ตั้งอยู่ในตัวอำเภอเมืองเชียงราย จังหวัดเชียงรายนะคะ ชมความงดงามไปพร้อมๆกันเลยนะคะเพื่อนๆ และซึ่งขณะนี้ก็ได้มีพระภิกษุสามเณรทำกิจวัตรอยู่ภายในพระอุโบสถนะคะ และในส่วนนี้ก็จะเป็นรอบๆบริเวณพระอุโบสถนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆกราบขอพรหลวงพ่อในพระอุโบสถกันได้เลยนะคะ และในบริเวณวัดเจ็ดยอดนี้ก็ยังกว้างขวางด้วยนะคะเพื่อนๆ เขาเปิดให้เป็นที่จอดรถให้กับคนที่มาจับจ่ายซื้อของในบริเวณนี้ด้วยนะคะ และคนที่มากราบไหว้หลวงพ่อมาเยี่ยมชมพระอุโบสถสวยงามของวัดเจ็ดยอดนี้ด้วยค่ะเพื่อนๆ ผ่านไปผ่านมาแวะเวียนเข้ามากราบหลวงพ่อกันนะคะ มาเยี่ยมชมโบราณสถานสวยงามของวัดเจ็ดยอดณที่แห่งนี้ด้วยนะคะ เพื่อนๆ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ สวยงามไหมคะ พระอุโบสถของวัดเจ็ดยอด และสำหรับวันนี้เราก็ตั้งใจมาเก็บภาพสวยๆของพระอุโบสถวัดเจ็ดยอด เพื่อมาฝากให้ทุกๆคนได้ชมกันนะคะ สวยงามไหมคะ ไม่ผิดหวังเลยใช่ไหม ดูความงามชมความงามของพระอุโบสถค่ะ แล้วก็ถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะเพื่อนๆ แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ